สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะพามาวิเคราะห์เลขที่เคยออกวันอาทิตย์ข้างแรม ที่เคยออกบ่อยที่สุดสำหรับงวดที่จะออกในวันที่ สิบหก สิงหาคมที่จะมาถึงนี้นะคะ ฝากทุกท่านกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สถิติหวยออกวันอาทิตย์ข้างแรมย้อนหลังไป ยี่สิบ ปีค่ะ เลขสามตัวบน สองตัวล่าง คำเตือนนะคะ คลิปนี้เป็นเพียงการนำเสนอแนวทางในการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่ขอสนับสนุนการเสี่ยงโชคที่ผิดกฎหมายนะคะ ก็มาวิเคราะห์ย้อนหลังไป ยี่สิบ ปีนะคะ นับตั้งแต่งวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จนถึงงวดปัจจุบันรวมสถิติหวยออกข้างแรม วันอาทิตย์นะคะ ทั้งหมด สองร้อยสี่สิบห้า งวดค่ะ เลขที่มาหลักหน่วยนะคะ ก็จะมีเลขศูนย์มาทั้งหมด ยี่สิบสี่ ครั้ง หนึ่ง มา ยี่สิบห้า ครั้ง สอง และสาม มา ยี่สิบเจ็ด ครั้ง สี่ มา สามสิบ ครั้ง ห้า มา ยี่สิบสอง ครั้ง หก มา ยี่สิบหก ครั้ง เจ็ด มา สามสิบ ครั้ง แปด มา ยี่สิบ ครั้ง เก้า มา สิบสี่ ครั้งค่ะ ก็มาดูเลขที่มาหลักสิบนะคะ ก็จะมีเลขศูนย์ เลขสอง เลขแปด มาทั้งหมด ยี่สิบสอง ครั้ง เลขหนึ่ง มา สามสิบสอง ครั้ง สาม มา ยี่สิบ ครั้ง สี่ มา ยี่สิบหก ครั้ง ห้า มา ยี่สิบแปด ครั้ง หก มา ยี่สิบเจ็ด ครั้ง เจ็ด มา ยี่สิบเก้า ครั้ง แล้วก็เก้ามา สิบเจ็ด ครั้งค่ะ ก็มาดูเลขที่มาหลักร้อยนะคะ ก็จะมีเลขศูนย์ เลขเจ็ด มา ยี่สิบเอ็ด ครั้ง หนึ่ง มา ยี่สิบสาม ครั้ง สอง มา สิบเก้า ครั้ง สาม มา ยี่สิบห้า ครั้ง สี่ มา สามสิบหก ครั้ง ห้า และเก้า มา ยี่สิบสอง ครั้ง หก มา ยี่สิบสี่ ครั้ง แล้วก็แปด มาทั้งหมด สามสิบสอง ครั้งค่ะ ก็มารวมเลขกันเลยนะคะ ก็จะรวมเลขหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย เลขศูนย์นะคะ มาทั้งหมด หกสิบเจ็ด ครั้ง หนึ่ง มา แปดสิบ ครั้ง สอง มา หกสิบแปด ครั้ง สาม มา เจ็ดสิบสอง ครั้ง สี่ มา เก้าสิบสอง ครั้ง ห้า มา เจ็ดสิบสอง ครั้ง หก มา เจ็ดสิบเจ็ด ครั้ง เจ็ด มา แปดสิบ ครั้ง แปด มา เจ็ดสิบสี่ ครั้ง แล้วก็เก้ามาทั้งหมด ห้าสิบสาม ครั้งค่ะ เราก็มาจัดลำดับนะคะ ห้า ลำดับจากน้อยไปหามาก ได้เลขรวมแต้มหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อยที่ออกบ่อยที่สุดนะคะ ได้เลขเด่น เด่นแปดนะคะ หกค่ะ หนึ่งค่ะ เจ็ดค่ะ แล้วก็เลขสี่ค่ะ แล้วก็มาจับคู่สามตัวกันนะคะ เลขจับคู่เลขสามตัวค่ะ เลขที่ได้ก็จะได้เลขแปดหกหนึ่ง หกหนึ่งเจ็ด แปดหกสี่ แปดหกเจ็ด แปดหนึ่งเจ็ด หกเจ็ดสี่ แปดหนึ่งสี่ แปดเจ็ดสี่ หนึ่งเจ็ดสี่ แล้วก็ หกหนึ่งสี่ค่ะ แล้วก็มาจับคู่เลขสองตัวด้วยนะคะ ก็ได้เลขแปดหก แปดสี่ หกสี่ เจ็ดสี่ แปดหนึ่ง หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ด แปดเจ็ด หกเจ็ด แล้วก็ หนึ่งสี่ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ